ในจังหวัดเล็กๆอย่างนครปฐมมีพื้นที่เล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ชื่อว่า ยิ้มสู้ฟาร์ม ที่นี่ไม่ใช่แค่ฟาร์ม แต่เป็นบ้านของใครหลายๆคนที่กำลังเริ่มต้นใหม่
สวัสดีครับ ผมชนาทิพย์หลังขาว ผู้ช่วยผู้จัดการศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนนครชัยศรีหน้าที่ของผมก็คือการดูแลพี่ๆคนพิการที่ทำงานอยู่ในศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนนครชัยศรีความเป็นมาของศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนนครชัยศรีเนี่ยศูนย์นี้อยู่ภายใต้ของมูลที่สากลผู้พิการ โดยมีศาสตราจารย์วิยะนามสิริพงษ์พันธ์เป็นผู้ก่อตั้ง และปัจจุบันคุณมณีนามสิริพงษ์พันธ์เป็นประธานมูลนิธิ ศูนย์แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของคนพิการที่มีความรู้ความสามารถในการทำงานเกี่ยวกับด้านการเกษตรและด้านอื่นๆ
สวัสดีครับผม ชื่อเอกลักษณ์ยั่งยืนชื่อเล่นชื่อบ๊อบครับเป็นคนนครปฐมครับมีหน้าที่ดูแลผักไฮโดรแล้วก็หน้างานตัวเอง ได้ มกราคมกุมภามีนาเมษา4 เดือน ทีแรกก็อบรมก่อนเคยอบรมที่นี่3 เดือนแล้วพอเราอบรมเสร็จแล้วก็เขาก็ให้เห็ดไปดูแลที่บ้านนะเขาก็เลยเวลาอบรมเสร็จแล้วเลิกอบรมเขาก็ดึงมาทำงานที่นี่หัวหน้านะหัวหน้าอะไรก็ดึงมาทำงาน
สวัสดีครับผมชื่อนายสรรเสริญแสงจันทร์ครับทำหน้าที่ดูผักอินทรีย์ครับ ประมาณ7 เดือนครับผมได้เข้ามาอบรมมาตรา35ก่อนครับแล้วก็ทางผู้จัดการเห็นว่ามีศักยภาพในการดูแลผักก็ได้เข้ามาทำงานครับ
ในส่วนของวัตถุประสงค์ที่ก่อตั้งศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนนครชัยศรีแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อแสดงความสามารถของคนพิการในการทำงานด้านการเกษตรแล้วก็เป็นสื่อผ่านกลางให้คนพิการทั่วประเทศได้เรียนรู้การทำงานของคนพิการและการตอบสนองของบริษัทที่มีการสนับสนุนให้คนพิการเนี่ยได้มีงานทำอย่างยั่งยืน
สถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ของความหวังและการเติบโต ทุกมือที่สัมผัสดินล้วนมีส่วนในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน นี่คือผลผลิตจากแรงใจของทุกคนที่นี่ บางทีความสุขก็เรียบง่าย แค่ได้ตื่นมาทำในสิ่งที่มีความหมาย
ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนนครชัยศรีที่เนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 5/5 หมู่ 5 ตำบลวัดละมุด อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ศูนย์แห่งนี้นอกจากจะเป็นสถานที่การทำงานของคนพิการแล้วเนี่ยเรายังเปิดให้นักท่องเที่ยวหรือนักศึกษาที่มาศึกษาดูงานเนี่ยได้เข้ามาศึกษาดูงานการทำงานของคนพิการที่นี่ได้โดยมีกิจกรรมการปลูกผักและก็กิจกรรมการทำผ้ามัดย้อมและปิดทองหลังพระหลักๆอาชีพที่นี่ก็คือมีการทำเห็ดการทำเมลอนการปลูกผักอินทรีย์การปลูกผักไฮโดรผู้ที่มาเรียนรู้ที่เนี่ยก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับพี่ๆคนพิการได้ผมขอแนะนำผลผลิตที่เป็นหลักของศูนย์ฝึกอาชีพนครชัยศรีก็คือ ด้านของเมลอนคนพิการที่เนี่ยมีความรู้ความสามารถในการปลูกเมลอนมาก แล้วก็ในโซนของผักอินทรีย์เป็นผักสลัดปลอดสารพิษ 100% โดยการทำงานของคนพิการ แล้วก็มีในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์แปรรูปก็คือจิ้งหรีดอัญชันอบแห้ง แล้วก็ชาต่างๆนะครับ
รู้สึกดีมากเลยดี ปกติจะไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีที่นี่สำหรับเราอะเพราะเราเริ่มประมาณได้ 4-5 ปี เราก็คิดดูมาตลอดว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยพอได้มาอบรมเนี่ยแล้วก็มาเข้ามาทำงานที่เนี่ยก็ที่เนี่ยดีที่สุดแล้ว คือเราจะรอนอนรอนั่งรออย่างเดียวก็ไม่ได้เราต้องช่วยตัวเองด้วยผมก็เหมือนกันผมก็ช่วยตัวเองด้วยแล้วรอด้วยรอโอกาสจึงได้ก็มาเจอที่เนี่ย
ก็เป็นสถานที่เป็นพื้นที่ที่ให้โอกาสคนพิการนะครับได้ฝึกเรื่องอาชีพหลายๆด้านนะครับ เป็นอุบัติเหตุครับรถชนครับผม ตอนแรกอะที่รถชนนะเราก็ไม่มีกำลังใจอยู่แล้ว ในการที่จะใช้ชีวิตหรือการจะทำงาน เราผมก็จะอยู่บ้านอยู่6 เดือน จนกระทั่งพ่อไม่สบาย ก็เลยต้องดิ้นรนที่จะ ไปหาเงิน หารายได้เข้ามาในที่บ้านครับเพราะว่าผมเป็นหัวหน้าครอบครัว กำลังใจที่ดีที่สุดอะครับมันต้องเกิดมาจากตัวคนพิการเองเขาลองมาก็เป็นครอบครัวสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับซึ่งการที่จะให้คนพิการมาใช้ชีวิตเองเลยโดยไม่ได้รับการฟื้นฟูกำลังใจฟื้นฟูศักยภาพเขาบางทีคนพิการเองก็ออกมาใช้ชีวิตเองไม่ได้นะครับสมมติอย่างผมอะได้เป็นการมีการอบรมมามีความรู้พื้นฐานจากการที่ไปเรียนมาแล้วนะครับหลายๆที่ก็มีกำลังใจแล้วก็ตัวผมเองอะเป็นอาสาสมัครฟื้นฟูคนพิการด้วย สถานที่ตรงนี้เป็นศูนย์ฝึกอบรมอาชีพนะครับมีหลายๆวิชาที่สามารถปรับไปใช้ได้นะครับรวมทั้งมีทั้งผักสดที่เราปลูกเองด้วยจากมือคนพิการเองนะครับซึ่งเป็นผักไร้สารนะครับแล้วก็มีเมลอนมีจิ้งหรีดตรงนี้เป็นอินทรีย์ทั้งหมดครับผม
นี่แหละ ยิ้มสู้ฟาร์ม ฟาร์มเล็กๆที่สอนให้เรารู้ว่าชีวิตยังมีหวังเสมอ